เดี๋ยวจังหวะที่อ่านคำบรรยายของกระบวนการชุดนี้นะครับ ก็อาจจะต้องมี2เครื่องมือนะเครื่องมือหนึ่งก็เปิดรูปนี้ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ อีกเครื่องมือหนึ่งก็ลองเปิดคลิปแล้วดูว่าคำอธิบายตรงนี้เป็นยังไงนะครับ บอกว่า วัฏจักร adsorption แบบพื้นฐานนี่นะก็แสดงอยู่ในรูป 2.13 นะครับ เริ่มต้นนะครับที่จังหวะ A เนี่ย ทั้งหมดเลยครับทั้งชุดเลยเนี่ยอยู่ที่ความดันต่ำอุณหภูมิต่ำนะครับ adsorbent นี่ก็จะ จุเอาตัว refrigerant ความเข้มข้นสูงเนี่ยไว้ในตัวนะครับ แล้วก็อีกภาชนะหนึ่งเนี่ย ก็จะมีแก๊ส ก็คือมี refrigerant ที่อยู่ในสถานะแก๊สเนี่ยอยู่นะครับ จากนั้นตัว ภาชนะที่มี adsorbent อยู่ซึ่งเราเรียกว่า generator เนี่ยเราก็จะให้ความร้อนมันนะครับ แล้วก็ขับเอาไอ refrigerant เนี่ยออกไป นะแล้วก็จะมีการเพิ่มความดันนะความดันมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตัว refrigerant เนี่ย นี่ไปจังหวะ B แล้วนะ ตัว refrigerant ที่ถูกคายออกมาหรือถูก dissolve ออกมาเนี่ย มันก็จะไปควบแน่นกลายเป็นของเหลวในภาชนะที่2นะครับแล้วก็คายความร้อนออกมานะครับ นะจังหวะนี้เนี่ยภาชนะทางขวามือมันก็จะกลายเป็น คอนเดนเซอร์นะคายความร้อนทิ้งไอ้น้ำยาควบแน่นในนี้นะครับ จากนั้นไปจังหวะ C แล้วนะครับจากนั้น generator เนี่ยจะถูกทำให้เย็นลงนะครับ นะแล้วก็กลับไปสู่ ambient temp นะระบายความร้อน จากไอ้170เนี่ยลงไปเหลือ ambient temp นะเหลือ40อะไรแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะ reabsorb ก็คือจะดูดซับนะครับสารทำความเย็นกลับมานะแล้วก็ความดันก็จะตกลงนะอันนี้เป็นจังหวะ C นะครับ ไอ้ความดันที่ลดลงเหนือของเหลวใน second vessel นะครับในภาชนะอันที่2ขวามือเนี่ย มันก็จะทำให้ ตัวน้ำยาเหลวเนี่ย refrigerant เหลวเนี่ยมันเริ่มเดือด พอเริ่มเดือดมันก็จะดูดซับความร้อนจากรอบๆนะครับ ก็จะเกิดเป็น refrigeration effect ก็จะเกิดทำความเย็นขึ้น นะจังหวะ D เนี่ย ไอภาชนะขวามือ ก็จะทำหน้าที่เป็น evaporator ละนะครับ <coughs> วัฏจักรนี้เนี่ย ก็จะคือวัฏจักรนี้มันเป็น discontinuous นะครับมันไม่ใช่วัฏจักรต่อเนื่อง เพราะว่า ไอการทำความเย็นเนี่ยจะเกิดขึ้นในจังหวะที่เป็นครึ่งจังหวะครึ่งหลังของไซเคิลเท่านั้นนะครับ ก็เลยบอกว่าจะต้องมี2วัฏจักรนะครับ ทำความเย็นให้มันแบบคนละเฟสกันนะก็คือ จังหวะต้องตรงข้ามกันนะครับ เพื่อให้เกิดความเย็นที่ต่อเนื่องนะครับ นะก็ที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วที่บอกว่า ในพื้นที่เดียวกันก็จะต้องมี absorption cooling cycle เนี่ย สองวงจรนะครับ สลับกันทำความเย็นนะครับ ทีนี้ ความร้อนที่คายทิ้งจาก absorption bed ก็คือความร้อนที่คายทิ้งของวงจรหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ในการ preheat อีกวงจรหนึ่งได้นะความร้อนทิ้งที่คายจากวงจรหนึ่งก็สามารถเอาไปให้ความร้อนกับอีกวงจรหนึ่งได้นะ มันก็จะช่วย เพิ่มประสิทธิภาพคือมันจะช่วยประหยัดพลังงานความร้อนคือ ไม่ต้องเติมความร้อน100%เนาะ อาศัยความร้อนทิ้งจากวงจรที่คู่กันอยู่เนี่ย มาใช้นะครับ เทคโนโลยี absorption เนี่ยนะ ก็ได้รับการพัฒนานะครับ สำหรับ hybrid heat pump เนาะก็คือเอาไปใช้ร่วมกับ heat pump ได้เหมือนกันนะครับ ก็เขาบอกว่าให้ไปดูหนังสือเล่มนี้นะให้ไปดูบทเรื่อง heat pump แล้วก็ integrated system นะครับ ก็เป็นหนังสือของคนนี้ ไม่รู้จะออกเสียงว่าอะไร คุณ หรือคุณนะครับ นะเป็นหนังสือของนายคนนี้เนาะ ก็ถ้าอยากรู้ ว่าเอา absorption cycle ไปใช้งานร่วมกับ heat pump ยังไงเนี่ย ก็ ไปดูที่หนังสือเล่มนี้ได้นะครับ